เอาออกมาวิจารณญาณเลย
ครับ
ว่ามันสิเป็นตัวใด
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมพอกับผมบ่าวศักดิ์คักอโล Channel นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมทิพย์สถานนะครับผมหรือว่าตำหนักของปู่เทพนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาขอแนวทางหรือว่ามาขอตัวเลขนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับผม 2566 นะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ปู่เทพจะมีทีเด็ดอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปหาปู่เทพอยู่ด้านในนะครับท่านผู้ชมครับเผื่อมีตัวเลขเด็ดๆเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยครับงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโลดด้วยกันแล้วกันครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปหาปู่เทพอยู่ด้านในนะครับท่านผู้ชมไปด้วยกันครับ ครับผมท่านผู้ชมครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับผมที่หน้าตำหนักของปู่นะครับ อายุหลายร้อยปีนะครับท่านผู้ชมครับน้องนาเดียก็มาครับวันนี้
สวัสดีจ้าน้องนาเดียจ้า
วีสุภพรครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเมื่อนี้พาไปหาปู่น้องเดียได้ยังมาฝากปู่พี่ใหญ่ก็คนแถเนาะถุงนี้เนาะ
ยกดูสิดูสิผมเอา
นะต้นไม้สวยๆนะครับต้นไม้สวยๆปึ๊บนะครับท่านผู้ชมนะครับผมตำหนักปู่เทพก็จะมีไข่ให้โชคนะครับผมต้นตะเคียนโบราณนะครับแล้วก็เลขลมหวนนะครับนี่นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับปู่ครับ
ครับ หมานบอบาสัก
โอ้ย <laughs> พลาดเลยผม
พลาดเลยใช่ไหม
พลาดตัวเองพลาดเลขปู่มาดีนะ
ถือว่าไม่อายเขา
หรือว่าไม่อายเขา
ถือว่าไม่อายอยู่ที่ผู้มีบุญจริงๆบอกแล้วว่าจะให้ปู่เทพจับปู่เทพจับมันเป็นยังไงล่ะ
ครับ <laughs>
จับแล้วมันไม่ค่อยจะออกสักเท่าไหร่นะแต่มันก็ออกตรงๆเลยนะ
เต็มเลย
เนาะมันวนแต่ก่อนมันก็ไปเหมือนเข็มนาฬิกา
ครับ
แล้วมันก็ทวนกลับคืนเป็นเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมงวดหน้าไม่พลาดแน่จับทางถูกแล้ว
อืม
จริงบ่าวศักดิ์
ครับ
สวัสดีพี่น้อง FC บ่าวศักดิ์คักอโรด
ครับ
มือนี้มือแรกแหกมัน
มือเรียกแหงมันครับ
ครับวันแรกเลยขอบคุณน้องนาเดียที่เอาเนี่ยมาให้เด้อเขาเรียกคาราบาวแดง
เครื่องดื่ม <laughs>
นะคาราบาวแดงพี่น้อง ถูกกันบ้างไหม มีผู้มีบุญบ้างไหม บ่าวศักดิ์เชื่อไหมคนที่เขาดูในเลขลมหวนปู่เทพ
ครับ
เขาไม่ได้ซื้อในเลขลมหวนนะเขาดูข้างล่างมันมีเลข4446จริงไหมปู่เทพอยากเห็นนะ
ไป
มันมีจริงไหม
ไปชม
ใครดูบ่าวศักดิ์อยู่ตอนนี้ครับ มันมีจริงไหมบ่าวศักดิ์ลองอยู่ฝั่งนั้นเขาว่ามันทะลุน้ำลงไปมันจริงไหม ดูสิ ทะลุน้ำลงไปเลย มันจะอยู่ใน มันจริงไหมหลายคนมาก ที่เขาว่าก็ถูกในเลขลมหวนมันหวนยังไงผมว่าเลขลมหวนไม่ใช่เลขรูปโป่ให้นะมันเขียนอยู่ในน้ำเลยเขาว่างั้นน่ะ จริงหรือเปล่าพี่น้องดูเอาเองนะครับของบ่าวศักดิ์ เห็นไหม44มันอยู่ตรงไหน46มันอยู่ตรงไหน
มีคนเขาเห็นในอ่าง
ครับดูเอาเองก็แล้วกันนะครับผมดูมองไปมีแต่ลูกน้ำยุงลาย ไม่เห็น บ่าวศักดิ์ก็ซูมดีๆให้ FC ดูด้วยนะ
ครับ
บางครั้งเขาดูในช่องบ่าวศักดิ์นี่แหละ
นี่แหละเนาะเขาเรียกว่าคนมีบุญถึงจะได้
หลายๆคนน่ะ
นี่บุญใคร
ที่เขาถูกกัน
บุญใครบุญมันเนาะ
ครับ
ได้เห็นบ่เห็นเป็นเลขบ่
44
เห็นแต่ลุง
เห็นแต่ลูกน้ำ
ลุง
ไม่รู้จะเป็น จังได
บ่เห็น ก็แล้วแต่ผู้ที่จะมองเห็นนะครับ ดวงใคร ดวงมันเขาอะ
คนมีบุญเท่านั้น
คนมีบุญเท่านั้นที่จะได้
ก็ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับเห็น เป็น44ไหมนะครับท่านผู้ชม
เห็น 46 ไหม
ว่าเห็นเป็นเลขตัวอะไร4446
ครับ
นะครับ
นั่งสักครู่ก่อน
สวัสดีครับ
ครับ
นะ เผื่อมีคนเห็นนะครับ
บอกสักคิดว่างวดหน้าเนี่ย
ครับ
น้องนาเดียคุณวิสุภาพร คุณว่างวดหน้ามันจะพลาดไปงวดที่6ไหม เนี่ย
งวดที่6นะครับผมท่านผู้ชมนะครับ
คือมันสิมาออกตัวเก่าบ่78
โอ้เต็มเลย
หรือเปล่าเนาะ
หรือเปล่า พอตัวนั้นก็ยังมาออกตัวเก่า
ดูสิ
ตัวนี้มาออกตัวเก่า ออกตัวเก่าอยากมาออกตัวนี้ ไม่แน่นะ ไม่เดียว
ไม่แน่ครับไม่แน่
ไม่ได้
ครับ
จะให้ผมเขียนยังไงวิเคราะห์สิ
ก็แล้วแต่ปู
หรือว่าจะให้ผมจับยังไงมันออกอีกแล้วเป็นงวดที่5นี่
แต่ว่า78นะ อยาก8เนี่ย
มันจะมาอย่างนี้อีกเหรอ
8
หรือมันจะมาอย่างนี้อีกหรือเพราะว่ามันอย่างนั้นนี่
จ้ะ
ครับ
มันก็ยากก็ดีว่าเหลือแต่ว่า อยาก7กับ8นี่ คือว่า เป็นเลขที่จะมากกว่าจะกว่าสิมา
เขาเรียกว่าหักเหลี่ยมเซียนเด้
ค่ะ
ใช่ไหมบ่าวศักดิ์
ครับ
หักเหลี่ยมเซียนเลย เป็นที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง
ครับ
ใครคิดว่าจะเชื่อที่ไหนว่าเลขตาจันมันจะออกอีก
อืม
ออกจะได้
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้บูมกันเราก็บูมกันแต่เลขตัวนี้
ที่เหลือ
อืม
ที่เหลือ
ที่เหลือแต่ไม่ได้
ที่ไหนได้มันหักหน้าเรามันหันมาโค้งเป็นลูกนาฬิกาอีกแล้ว
อืม
67 78 64 66แล้วก็46อีก
ครับ อืม
เจ็บใจไหม
<laughs>
ต่อไปมันต้องลงมาอย่างนี้สิ หรือว่ามันจะมาอย่างนี้อีกไหม
อืม
ค่ะ
หรือมันจะทวนเข็มนาฬิกาอยู่ที่ดุลพินิจของพี่น้องเอา
ครับ
เดี๋ยวให้ผมคำนวณก่อนจะแยกออกมาเนี่ยแยกออกมาให้แล้วนี่ ใช่ไหมถูกไหมมันเหลือตัวไหนมั่ง
ก็เหลือตัวที่ปู่บอกว่า
ยังไม่ออก
ที่ยังไม่ออก แต่ว่ากลัวมันมาออกตัวเดิม78
78
เป็นที่น่าอัศจรรย์นะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ถูก
ครับ
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องที่ไม่ถูก ยังไงบ่าวศักดิ์สาวีน้องนาเดียปู่เทพก็ให้กำลังใจทุกท่านนะครับ
ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวศักดิ์ด้วย
ครับ
เรามาร่วมวิเคราะห์หลังจากหวยออกร่วมกัน
ครับ
ไปพร้อมๆกันทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
วิเคราะห์ช่วยปู่เทพหน่อย อย่าให้ปู่เทพต้องวิเคราะห์คนเดียวมันปวดสมองพี่น้องเอ้ย น่าเสียดายไหมบ่าวศักดิ์
น่าเสียดายครับ
ผมลุ้นจนตัวโกงเลย 4มาแล้วทั้งสองตัว
อืม
มา4อีก ทำไมถึงว่ามา4ถ้าออกงวดนะ44นะเลขอ่างน้ำมนต์ปู่เพิงนี่ดิ
ค่ะ
เออ
เพราะว่าปู่ฟันธง44ตัวเดียวเลยเนี่ย
ครับ
เพราะปู่ เพราะว่าไม่ใช่ว่าปู่โมเมเด้มีหลักฐานด้วยเด้
รางโมออกเลย
เนี่ยวันที่1 ตุลาที่ผ่านมาดูสิ
44 ว่าถ้าออก16เมื่อกี้เนาะ
ออก44งวดที่ผ่านมาสิตายดิ
ค่ะ เลขน้องนาเดียรอบๆก็
ทำไมมันมาออกงวดนี้แหละ44เนี่ยวงกลมไปเลยนี่
อืม
เห็นไหม
วงกลมมาเลยเนาะ
เจ็บใจไหมล่ะ แทงหลังปู่เทพอีกแล้ว ครับ แต่ไม่เท่าไหร่เรามาวิเคราะห์เอาตัวนี้ดีกว่าอย่าสับสน
ครับ
พี่น้องร่วมคิดร่วมทำเป็นแนวทางกับปู่เทพพร้อมกับคุณวิน้องนาเดียกับบ่าวศักดิ์เลย กับปู่เทพเลยว่างวดต่อไปจะทำยังไง จะออกตัวไหน เพราะมัน5 งวดแล้ว
รอบมันออกตัวเก่าอ่ะ รอบออก46หรือ64นะครับ
เนี่ยผมมาเพิ่มเมื่อวานตัวนี้ วันที่หวยออก แต่ก่อนผมไม่ได้เขียนนะตัวนี้แต่ผมเขียนแต่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
ครับ
นี่ผมมาเขียนแล้ว วันหน้าผมต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเขียนลงตรงนี้อีกแล้ว ภาษาคิดเหมือนผมไหม
ครับ
จนจะออกพรรษาเลยดิ
ว่าแม่น
ตาจันให้ตาจันให้ยังคักเลยเนาะ
จับบ่ถือซื่อ
ให้อย่างคักเลย
ครับตาจันให้ยังคักเลยเนาะ
ให้อย่างมากแล้วก็ไม่มีเลขอะไรที่น่ากลัวด้วย
ครับ
ผมว่าพี่น้องครับ ฟังปู่เทพสักนิดหนึ่งเด้อ
ครับ
ยังเหลือตัวนี้นะครับ
8
ครับเนี่ย
84
ครับ
86
ครับ
74
มีมาคืนด้วยนะนี่
ค่ะ
มันจะมาได้ยังไงก็46มันยังมาได้ แล้ว76มันมาไม่ได้หรือ มันต้องมาได้หมดสิ
ครับ
ถ้าไม่ออก46เมื่อกี้นะบ่าวสากออกตรงนี้เลย เพราะว่าเป็นเลขดังไง ใช่ไหม
ครับ
ขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามช่องบ่าวศักดิ์นะครับ
ก็ท่านผู้ชมก็คิดอยากให้เป็นตัวเลขอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ก็ช่วยกันวิเคราะห์นะปูเนาะ
ครับ
ความน่าจะเป็น
ความน่าจะเป็นนะครับผม
ความเป็นไปได้สูงตัวไหน
5 งวดซ้อน
มันน่าอัศจรรย์ยิ่ง
เลขหางประทัดตาจัน5 งวดซ้อน
น่าคิด น่าคิด บอกสาวหัวเราะคิกๆเลยพี่น้องเอ้ยเพราะความไม่รู้ปู่เทพก็ไม่รู้มันเป็นไปได้ยังไง
ครับ
มันเป็นไปแล้ว
เป็นไปแล้ว
เลขบ่ได้อยู่ไสเลยอยู่นี่เอง
ครับ
ไม่ต้องวิ่งให้เหนื่อยเลยเนาะ
ครับ
อยู่นี่เอง เหลือแค่นี้แหละ พี่น้องจัดแจงเอาเด้อ
ครับ แต่ที่ปู่ชอบคือ
84
84
ครับ
วันที่1 พฤศจิกายน
ครับ เดี๋ยวเรามาคอยย้ำโค้งสุดท้ายอีกปู่จะตีออกมาเลย จะตีออกมาให้เป็นให้ถึงกลืนเลยว่าแยกออกมาทีละชุดเลยว่าเป็นยังไง ค่อยดูเบาสางมาย้ำให้ก็แล้วกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้ฟังเป็นกระแสดูเป็นกระแสก่อน
ดูเป็นกระแส
เนาะ
บางคนก็เจ็บใจ
คอมเมนต์มาไหมครับ คอมเมนต์ใต้คลิปเบาสางได้นะครับ
ครับผม
ถ้าอยากรวยไปพร้อมกันกับปู่เทพจัดเลยครับเนี่ย
ก็น่าเสียดายเนาะเมื่อกี้เนาะ
ครับ
เต็มเลย
คิดยังไงวันนี้ถึงได้มาก่อนเพื่อนเลย
ก็คิดว่า คิดถึงปู่เทพเลยว่าหางประทัดที่ปู่ให้ผมดู
คิดถึงเลยใช่ไหม
อยู่ในกลุ่มเลย
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อเลย มัน 5 งวดซ้อนเนาะปู่เนาะ
เออ
เป็นไปได้ยังไงครับ
เป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปแล้ว
ถ้างวดหน้าก็ออกอีกก็เป็นงวดที่ 6
ใช่
ไม่ธรรมดา
6 7 8 9 นู่นแหละ
ครับ
ก็วิเคราะห์เอา วิเคราะห์ร่วมกันไปกับปู่เทพ คือตัวนี้เนาะ
ครับ
มันบอกว่าซักคือตัวนี้มันบอก
ครับผม
คือ
งวดต่อไปก็คืองวดวันที่
1
พฤศจิกายนนะครับ
2566 งวดต่อไปนะครับ
คือ 3 ตัวนะครับ ในช่องสี่เหลี่ยมนี่เด้อนะครับผม เพราะว่าข้างบนนี่คือเป็นงวดวันที่ 16 นะครับ คือเฮามาสรุปเนาะ มาสรุปเลขหางประทัดเฉยๆนะครับ ว่าออกมากี่งวดแล้ว
มาตีแช่
ครับ
ครับผม แต่งวดต่อไปนี่คือ 1 พฤศจิกายน คือเลข 3 ตัวนี้นะครับ คือเลขหางประทัดตาจันนะครับ 664 กับ 78 นะครับ
ครับ
664 กับ 78 เนาะ อันนี้ก็คือแยกออกมานะครับท่านผู้ชม
ครับ ถ้ามันเป็นไปได้ ตัวนี้มันออก มันบ่
ครับ
ตัวนี้มันออก 46 แล้ว
ครับ
มันสามารถออก 67 คือตัวเก่าอีกได้อีกได้
ได้ครับ ได้ อาจจะเป็นตัวกลับก็ได้
ครับ
เพราะว่าเฮาบ่ทันได้เขียนลง
ครับ
แม่นครับ
ไว้มาสรุป ผมสิเขียนลงให้มันเหมิดสุดโต
สรุปอีกตัวหนึ่งว่าให้ปู่เพิ่น
อย่าให้มันขาดเลยแหม
ครับ
66 ก็มีเกณฑ์ออกได้อีกคือเก่านะ
ครับ
น่ากลัวแฮง
เลขแค่สองคู่เท่านั้น สามตัวกับสองตัวเท่านั้น
เลขห้าตัวมันออกให้ห้างวดแล้ว ลองแม่
อย่าพลาดเด้อครับท่านผู้ชม อาจสิออกทั้งปีก็ได้
ครับ เลขห้าตัวออกห้างวดแล้วครับ มีแค่ 664 กับ 78 ออกห้างวด
ไล่เบิ่ง
เลขห้าตัวออกห้างวด มันน่าเป็นที่อัศจรรย์ยิ่งนะครับ
ไล่เบิ่งแต่ละงวดก็ได้เนาะ
ครับ
คันบ่เชื่อเนาะ
ครับ
มันออกห้างวดแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ สุดยอดครับ
น่าเจ็บใจนะ
ครับ
ก็แสดงความดีใจกับคนที่ถูก
ครับ
คนที่เขามีบุญเนาะ
ครับ คนที่บ่ถูกอะอย่าฟ้าวท้อ
เอาใหม่นี่ มันเหลือ
สู้ต่อไปครับ นี่มันเหลืออยู่นี่เนาะ นี่นะครับ อย่าพลาดครับ อย่าลืมพลาดเนาะ
สิบ่ถืกแน่บ่ สิบ่ออกแน่บ่
แม่น
แม่นบ่ว่าซัก
ครับผม
เออ
นะครับ ครับ เอาแคปไว้เลยนะครับ เลขบ่หลายตัวครับ
ครับ
นะครับ โอเค สาธุทุกท่านทุกคน
ครับผมครับ
เจริญเฮงๆ รวยๆ นะครับ
ที่เขามาอะไรนะ
อ๋อ เขาไปดูตรงนั้นก่อน
ไปดูตรงนั้น
เดี๋ยวจะพูดแป๊บหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปให้พี่ใหญ่เขา
ครับ
เย็นๆ สักครู่นะครับ
ครับ อ๋อ จะได้เป็นเขามาบริจาคใช่ไหมครับ
ครับ ศรัทธาจากปทุมธานี
ปทุมธานี
ครับ ปทุมธานี มีข้าวสารอยู่ 30 กว่าถุง
ครับ
มาม่า ปลากระป๋องนะครับ วันอาทิตย์ปู่จะไปแจกคนไข้ติดเตียง คนไข้ที่เขาไม่ได้ทำนา เขายากเขาจนนะ
ครับ
ปู่จะเอาชุดนี้แหละ ไปแจกเขาให้หมดเลย นะครับ โมทนาบุญสาธุไปกับปู่เด้อ
ครับ
ครับ เขามาให้ปู่ ไม่มีอะไรที่จะช่วยปู่ ขอร่วมบุญด้วยนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ เป็นข้าวสารนะครับผม 30 ถุงครับ
30 ถุงครับ เดี๋ยวจะมีตามมาอีก
อ๋อ
ครับ มีตามมาอีกเยอะอยู่ครับ ไหนจะผ้าห่มอะไรอีกเยอะแยะ จะตามมาอีก ปู่จะได้เป็นสะพานบุญก่อน
ครับ
เอาไปแจกเท่าที่เราได้ เท่าที่เรามีก่อนนะครับ ในวันอาทิตย์คิดว่านะ
วันอาทิตย์ที่ 22 บ่ แม่น
วันอาทิตย์ 22 บ่ หรือวันที่เท่าไหร่
ไม่แน่ใจครับ
ครับ หรือวันเสาร์ประมาณนี้แหละ คอยดูก่อน
ครับ
ครับ เอาไปแจกฮอดมือคนยากคนจนคนไร้
อยู่ไสครับ
อยู่ตำบลปราสาทเฮานี่แหละ
ตำบลปราสาทเฮาเนาะครับ
ครับ ดูว่ามีใครบ้างเนี่ยปู่ หลังจากถ่ายคลิปบ่าวศักดิ์เสร็จวันนี้แหละ จะขับรถดูเลย
ครับ
บางครั้งถ้าเราไม่ไปดูด้วยตัวเอง เราจะไม่รู้ มันจะไม่ถึงมือเขาอะ
ครับ
มันต้องไปให้เขาให้ถึงบ้าน เพื่อเป็นกำลังใจเขา
ครับ
ว่าปู่เทพพร้อมบรรดาคณะศิษยานุศิษย์
ครับ
มาช่วยได้เท่าที่เราช่วยได้ ครับ พอยื้อชีวิตเขาไปอีกวันสองวัน
ครับ
บางคนจนจนแทบไม่มีข้าวจะกรอกหม้อนะ
ครับ
ไม่มีแม้กระทั่งน้ำจะกิน
ใช่ครับ
ไม่มีกระทั่งเงินจะให้ลูกไปโรงเรียน 10 บาท 20 บาท กินข้าวกับทอดไข่เป็นบุญแล้วครับ
ครับ
ใช่ไหม บางคนไม่มีที่จะกินสิ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็มีปลากระป๋องด้วยครับ อย่างเงี้ย
ครับ
ครับ เอาไปให้เขา มีข้าว มีมาม่าอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ต้องเอาไปให้เขา ขอบคุณบ่าวศักดิ์ที่มาถ่ายทำเนี่ยครับ ข้าว ครับ คนหนึ่งถุงหนึ่งคงไม่พอ จะให้คนหนึ่งสองสามถุงเลยแหละ นะครับ
ครับ ก็
เป็นเครื่องบริโภค
ครับ ให้กับผู้ยากไร้เนาะปู่
ครับ ผู้ยากไร้ คนที่เขาทุกข์ คนที่เขาจน
ครับ
นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจปู่เทพอยู่ตลอดนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ผมขอบคุณครับ ขอบคุณปู่เทพนะครับผม นะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมก็นะครับเป็นปู่เทพเป็นสะพานบุญนะครับ ผมช่วยเหลือผู้ยากไร้นะครับ ผมก็มี FC ของปู่นะครับ ผมลูกศิษย์นะครับ ผมของปู่มาบริจาคข้าวสารนะครับ ผมแล้วก็มาม่าปลากระป๋องนะครับ เพื่อจะไปให้กับผู้ที่ยากไร้นะครับ ผมท่านผู้ชมเพื่อเป็นได้อยู่ได้กินนะครับ ผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ใหญ่ครับ พี่สุรินทร์ทีวี พี่ศรีขอรภูมิทีวีนะครับ ผมพี่ใหญ่ทางสุรินทร์ของเรานะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับผม ตำหนักของปู่เทพนะครับผม หมอเทวะเท้าทองแดงนะครับผม รักษาอาการอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับผม ปวดข้อไขข้อเสื่อมนะครับ กระดูกทับเส้น ดูดวง เสริมดวงต่อชะตาราศี ขับไล่สิ่งอัปมงคลครับ แก้ดวงร้ายกลายเป็นดีนะครับผม ก็ปรึกษาปู่ได้เลยนะครับผมท่านผู้ชมครับ ไม่มีตังค์ก็รักษาได้นะครับผม ปู่ใจบุญนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับผมที่ติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดนะครับผม ที่ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับการรักษานะครับผม ก็เบอร์โทรของปู่ก็ตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผม 0853819700 นะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดด้วยกันแล้วกันครับผม สวัสดีครับ